หลายคนคงรู้จักประเทศญี่ปุ่นกันดี เป็นอีกประเทศที่ต้องไปเที่ยวให้ได้ มาทำความรู้จักกับข้อมูลญี่ปุ่นเบื้องต้นกันก่อน Made in Japan by Kiminoto Group คณะผู้จัดทำ
สวัสดีครับ ผมนายชลสิทธิ์ วงศ์พรชัย ชื่อเล่นเต้นะครับ รหัสนักศึกษา หกสี่ศูนย์ศูนย์แปดแปดศูนย์ นะครับ มาจากวิทยาลัยวิศวกรรมศาสตร์ สาขาวิศวกรรมคอมพิวเตอร์นะครับ
สวัสดีครับ ผมนายปิยพงษ์ รักผาสุขครับ ชื่อเล่นชื่อบอสครับ รหัสนักศึกษา หกสี่ศูนย์หนึ่งหนึ่งสามหก ครับ มาจากคณะวิศวกรรมศาสตร์ครับ สาขาวิศวะคอมพิวเตอร์ครับ
สวัสดีครับ ชื่อนายชิโน เฮงหิรัญพชรเดชาครับ ชื่อเล่นชื่อยูจีนครับ รหัสนักศึกษา หกสี่ศูนย์หนึ่งห้าศูนย์หนึ่ง ครับ อยู่วิทยาลัยวิศวกรรมศาสตร์ สาขาคอมพิวเตอร์ครับ
สวัสดีครับ ชื่อนายพลอมรธรรมสถิตนะครับ ชื่อเล่นชื่อใจ มาจากคณะวิศวกรรมศาสตร์สาขาคอมพิวเตอร์ครับ
สวัสดีครับ ชื่อนายภูตะวัน แสงมณีรัตนชัย ชื่อเล่นชื่อภู รหัสนักศึกษา หกสี่ศูนย์สี่ห้าสองแปด คณะวิศวกรรมศาสตร์ สาขาคอมพิวเตอร์ครับ
เพื่อนๆถามว่าจากการทักทายแบบญี่ปุ่น นอกจากการโค้งทักทายแล้ว ยังทักทายแบบอื่นหรือไม่ ถ้ามีจะเป็นการทักทายแบบไหน ตอบ ยังมีการทักทายแบบอื่นอีก เป็นการทักทายแบบการจับมือ และการแลกเปลี่ยนนามบัตร เพื่อนๆถามว่าเทศกาลชมดอกไม้ฮานามิเฟสติวัลเกิดขึ้นได้อย่างไร ตอบ ในช่วงเริ่มแรกฮานามิคือธรรมเนียมของชนชั้นสูง ที่รับเอาการชมดอกบ๊วยมาจากประเทศจีนในสมัยนารา ต่อมาเมื่อเข้าสู่สมัยเฮอันจึงเปลี่ยนเป็นดอกซากุระ จากที่เคยเป็นธรรมเนียมของชนชั้นสูง ก็เริ่มกระจายมาสู่ชนชั้นอื่นๆ และกลายเป็นที่นิยมในหมู่ชาวบ้านทั่วไป
คำถามนะครับ เทศกาลหิมะซัปโปโรเริ่มจัดเมื่อไหร่และในการจัดงานจะจัดขึ้นที่ไหน และเป็นจุดหลัก คำตอบนะครับ ถูกจัดขึ้นเมื่อในปีคศหนึ่งเก้าห้าศูนย์ ในสวนสาธารณะโอโดริ นักศึกษากลุ่มหนึ่งได้จัดสร้างผลงานประติมากรรมหิมะขึ้นจำนวนหนึ่ง จากการใช้ทรัพยากรธรรมชาติที่มีอยู่มากมาย ที่สุดในซัปโปโรบวกกับจินตนาการตัดภาพมาในยุคปัจจุบัน เทศกาลหิมะซัปโปโรคืองานยิ่งใหญ่ตระการตาในช่วงฤดูหนาว ซึ่งดูดผู้คนหลายล้านคนมาชมในปีนะครับ คำถามนะครับ หากอยากไปชมเทศกาลหิมะซัปโปโรควรไปช่วงฤดูไหนนะครับ หรือและเดือนไหน คำตอบนะครับ ควรไปช่วงฤดูหนาวช่วงเดือนมกราคมถึงเดือนกุมภาพันธ์นะครับ
เพื่อนๆถามว่าโตเกียวทาวเวอร์เป็นสัญลักษณ์ของอะไร คำตอบคือเมืองโตเกียวประเทศญี่ปุ่นครับ เพื่อนๆถามว่าพระราชวังอิมพีเรียลสร้างตอนไหน คำตอบคือถูกย้ายมาไว้ที่เมืองโตเกียวเมื่อปีคศหนึ่งพันแปดร้อยหกสิบแปด และได้สร้างขึ้นใหม่เมื่อปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปดครับ
คำถามจากเพื่อนนะครับ พูดถึงเทศกาลฮานามิ Festival การเอาชมดอกบ๊วยมาจากประเทศอะไร คำตอบคือประเทศจีนนะครับ คำถามจากเพื่อนนะครับ ภูเขาไฟฟูจิ เราควรเดินทางไปท่องเที่ยวช่วงใดจึงจะเห็นทิวทัศน์สวยที่สุด คำตอบคือ ห้าฤดูปีนเขาของภูเขาไฟฟูจิมักจะเริ่มจากต้นเดือนกรกฎาคมถึงเดือนกันยายน เนื่องจากเวลาเปิดทำการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อย ขึ้นอยู่กับเส้นทางการปีนเขาและ ขึ้นอยู่กับสภาพอากาศนะครับ
เพื่อนๆถามว่าที่ญี่ปุ่นเราต้องให้ทิปพนักงานหรือไม่ ตอบ ไม่ครับ ถือว่าเป็นการเสียมารยาท เพื่อนๆถามว่าเทศกาลทานาบาตะมีตำนานเรื่องเล่าเกี่ยวกับเทศกาลนี้อย่างไรบ้างครับ ตอบ เป็นตำนานความรักของดวงดาวบนฟากฟ้าสองดวง เมื่อเจ้าหญิงทอผ้าโฮริฮิเมะและชายเลี้ยงวัวฮิโกโบชิ ตกหลุมรักซึ่งกันและกัน และเริ่มละทิ้งภาระหน้าที่ของตน เรื่องนี้ไปถึงหูของบิดาโฮริฮิเมะ ซึ่งเป็นผู้ปกครองสวรรค์ก็โกรธมาก จึงจับทั้งคู่แยกกันไปอยู่คนละฟากฝั่งของแม่น้ำสวรรค์ แต่ด้วยความเห็นใจจึงอนุญาตให้ทั้งสองฝ่ายพบกันได้ปีละหนึ่งครั้งในวันที่เจ็ด เดือนเจ็ด วันทานาบาตะครับ
เพื่อนๆถามว่าทำไมซูชิต้องเอาปลามาวางบนข้าวด้วยจากกลุ่มอังกฤษ ตอบ เพราะทำให้ได้ลิ้มรสปลาดิบได้อย่างชัดเจน เพื่อนๆถามว่าคนญี่ปุ่นส่วนใหญ่ดื่มชาแทนน้ำเปล่าจริงหรือไม่อย่างไร ตอบจริง เพราะชาจะช่วยเพิ่มอายุขัยตามความเชื่อของญี่ปุ่น
คำถามนะครับ ทาโกยากินี้ จุดกำเนิดที่จังหวัดโอซาก้าหรือเปล่า คำตอบนะครับ ใช่ครับ เพราะว่าทาโกยากินั้นมีต้นกำเนิดมาจากจังหวัดโอซาก้านะครับ คำถามนะครับ อูด้งกับราเมงมีความแตกต่างกันอย่างไร เพื่อนๆคิดว่าอะไรเป็นที่นิยมที่รับประทานมากกว่ากันนะครับ คำตอบนะครับ อูด้งนะครับมีเส้นหนานุ่มกว่าเส้นราเมง และราเมงมีน้ำซุปที่มีความเข้มข้นกว่าอูด้ง คนที่ไปญี่ปุ่นจะนิยมกินราเมงมากกว่าอูด้งนะครับ
เพื่อนๆถามว่ามีวัฒนธรรมเกี่ยวกับการทานอาหารหรือข้อบังคับเวลาอยู่ต่อหน้าแขกหรือผู้ใหญ่อะไรบ้าง คำตอบคือควรให้ผู้ใหญ่รับประทานอาหารก่อนเพื่อเป็นการไม่เสียมารยาทครับ เพื่อนๆถามว่าอูด้งนิยมกินกับซุปอะไรและจุดเด่นของอูด้งคืออะไร คำตอบคือนิยมทานกับซุปน้ำใส จุดเด่นของอูด้งคือมีเส้นที่หนานุ่มครับ
คำถามนะครับ ทำไมถึงไม่ควรนำซูชิด้านข้าวจิ้มกับซอสโชยุ และทำไมต้องกินให้หมดภายในคำเดียว คำตอบคือ ไม่ควรจิ้มกับซอสเพราะทำให้ข้าวแตกตัว และที่ต้องกินในคำเดียวให้หมดเพราะเชฟญี่ปุ่นปั้นมาให้พอดีคำสำหรับรับประทานคำเดียว คำถามนะครับ ทำไมคนญี่ปุ่นถึงนิยมซดน้ำซุปจากถ้วย ไม่ใช้ช้อนตักแบบบ้านเรา คำตอบคือการซดน้ำซุปเสียงดัง เพื่อเป็นการแสดงออกว่าบะหมี่ชามนี้มีความอร่อย และเพื่อเป็นการให้ขวัญกำลังใจแก่คนที่ทำราเมงให้ด้วย
เพื่อนๆถามว่า ในทศวรรษที่เจ็ด ญี่ปุ่นไม่ได้รับความนิยมและแพร่หลายในการทานเนื้อวัว แล้วเหตุใดจึงมีการยกเลิกข้อห้ามในการทานเนื้อวัวครับ ตอบ สาเหตุการเลิกบริโภคเนื้อวัวขึ้นมี สาม ประการหลัก คือ หนึ่ง การปฏิรูปเมจิ สอง การเคลื่อนไหวกลุ่มปัญญาชนในสมัยเมจิ สาม การเปิดรับวัฒนธรรมตะวันตกของจักรพรรดิเมจิครับ เพื่อนๆถามว่า อธิบายประวัติความเป็นมาของยากิโซบะ และจุดเด่นของยากิโซบะมีลักษณะอย่างไรครับ ตอบ มีที่มาจากเฉาเหมียน มีการกินมาตั้งแต่ยุคเอโดะ นิยมกินแค่หมู่ขุนนาง จุดเด่น ผัดเส้นแล้วก็ปรุงซอส ผัดบนเตา ใส่ส่วนผสมต่างๆ เช่น ถั่วงอก ต้นหอม กะหล่ำครับ
เพื่อนๆถามว่าทำไมประเทศญี่ปุ่นจึงต้องบังคับให้ทำประกันสุขภาพ ตอบ เพราะว่ากฎหมายของประเทศบังคับให้ประชากรของประเทศญี่ปุ่นทุกคนต้องมีประกันสุขภาพเป็นของตัวเอง
คำถามนะครับ เหตุใดประเทศญี่ปุ่นจึงมีเครือข่ายของรถไฟที่มีประสิทธิภาพและเป็นที่นิยมมากในการเดินทางในประเทศญี่ปุ่นนะครับ คำตอบนะครับ เพราะว่ารถไฟที่ญี่ปุ่นส่วนใหญ่เป็นรถไฟความเร็วสูงที่สามารถเดินทางไปเมืองใหญ่ต่างๆ หรือชานเมืองได้ และยังมีการจัดการตารางเวลาที่หนาแน่น และตรงเวลามาก และยังสะอาดปลอดภัยแถมสะดวกสบายด้วยนะครับ
เพื่อนๆถามว่าวิธียอดฮิตในการเดินทางของประเทศญี่ปุ่นคืออะไร และทำไมคนส่วนใหญ่ถึงเลือกใช้วิธีนั้นในการเดินทาง คำตอบคือ ถ้าที่ยอดฮิตที่สุดคือรถไฟครับ เพราะว่ารถไฟเป็นขนส่งที่มีประสิทธิภาพมาก ระยะทางบริการมีการเชื่อมโยงเมืองใหญ่เข้ากับชานเมือง และเข้ากับสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆครับ
ถามนะครับทำไมเครือข่ายรถไฟของประเทศญี่ปุ่น ถึงเป็นระบบขนส่งที่ดีที่สุดในโลก คำตอบคือเพราะว่าเครือข่ายระบบรถไฟของประเทศญี่ปุ่นเป็นประเทศที่ปลอดภัยและแถมสะดวกสบาย มีคุณภาพที่ดีที่สุดในโลก
เพื่อนๆถามว่าทำไมเครือข่ายรถไฟของญี่ปุ่นเป็นระบบขนส่งที่มีประสิทธิภาพมากที่สุด และบริการรถไฟของญี่ปุ่นดำเนินการโดยบริษัทอะไรบ้าง และช่วยบอกวิธีใช้รถไฟและรถไฟใต้ดินว่าต้องทำอย่างไรบ้างครับ ตอบ เพราะว่าเครือข่ายรถไฟของญี่ปุ่นเป็นระบบขนส่งที่มีประสิทธิภาพมาก และให้บริการทั่วถึงมากที่สุดแห่งหนึ่งในโลก มีตารางเวลาที่หนาแน่นและตรงเวลา ทั้งยังสะอาด ปลอดภัย และสะดวกสบาย การเดินทางโดยรถไฟจึงเป็นที่นิยม และดำเนินโดยบริษัทเดิมที่เป็นของรัฐบาล แต่ปัจจุบันเป็นของเอกชนของ Japan Railway วิธีใช้รถไฟและรถไฟใต้ดิน หนึ่ง เช็คเส้นทางการเดินทาง สอง ซื้อตั๋วโดยสารที่ตู้ขายอัตโนมัติ สาม เดินผ่านแผงกันประตูเข้าออก สี่ รอรถไฟที่หน้าชานชาลา ห้า ดูชื่อสถานีได้จากป้ายไฟบนประตูทางออกของขบวนครับ
คำถามนะครับ การเดินทางแบบใดของญี่ปุ่นเป็นที่นิยมมากที่สุดเพราะเหตุใด คำตอบนะครับ การเดินทางแบบรถไฟครับ เพราะว่าเป็นที่นิยมมากที่สุด เพราะว่าตัวรถไฟเนี่ยเป็นการใช้ด้วยความเร็วสูง แถมเมืองใหญ่ต่างๆ ก็เชื่อมต่อกับชานเมือง และมีการจัดการตารางเวลาที่หนาแน่นสะอาดและปลอดภัยด้วย
นะครับ การโดยสารขนส่งสาธารณะที่เป็นนิยมมากที่สุดในญี่ปุ่นคืออะไร คำตอบคือรถไฟครับ
เพื่อนๆถามว่าหากต้องการจะไปโตเกียวสามารถไปด้วยวิธีไหนได้บ้างจากสนามบินครับ ตอบ จากสนามบินฮาเนดะไปโตเกียวด้วยรถไฟ ให้ใช้โตเกียวโมโนเรล คือรถไฟรางเดียวที่วิ่งเชื่อมระหว่างสนามบินฮาเนดะไปยังสถานีฮามามัตสึโช ในเขตมินาโตะของกรุงโตเกียวครับ